นายวิชาทับธงชาวหมู่บ้านทองสถิตถนนประเสริฐมนูกิจซอย 29 แยก 4 แขวงจระเข้บัว เขตลาดพร้าว ได้พาทีมข่าวฮิตนิวสำรวจบริเวณคลองตะเริง ซึ่งเป็นคลองที่ไหลผ่านกลางหมู่บ้าน ไปยังหมู่บ้าน Perfect Property ไปตามทางด่วนผ่านคลองนวลจันทร์ลงคลองแสนแสบที่บางกะปิ ขณะนี้น้ำในคลองเกือบแห้งขอดจนมองเห็นกิ่งไม้ ขยะถุงพลาสติกและเศษวัชพืช ซึ่งหากเกิดฝนตกหรือน้ำไหลมาเป็นจำนวนมากแต่ทำให้เศษวัชพืชต่างๆ ขวางทางไหลของน้ำจนเป็นสาเหตุทำให้เกิดน้ำท่วม โดยในช่วงปลายปี 2554 ที่ผ่านมา น้ำได้ไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนทุกหลัง โดยระดับน้ำมีความสูงกว่า 60 เซนติเมตร และในปีนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านดังกล่าวต่างเกรงว่าน้ำเหนือจะไหลเข้าท่วมหมู่บ้านอีกระลอก จึงอยากจะวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาทำการขุดลอกคลอง เพื่อเปิดทางให้น้ำไหลผ่านได้สะดวก และป้องกันปัญหาน้ำท่วมที่กำลังจะมาถึงในปีนี้ โดยล่าสุดนายวิชาและชาวบ้านได้ช่วยกันเรียรายเงิน และจ้างคนมาทำการลอกท่อระบายน้ำเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังภายในหมู่บ้าน ส่วนการขุดลอกคลองตะเริงนั้นต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก ซึ่งการเรียรายเงินจากคนในหมู่บ้านยังมีจำนวนไม่เพียงพอ จึงอยากให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่นี้ต่อไปครับ
มาสูบน้ำออกลงคลองไปตอนนี้ในคลองมันเต็มแล้วมันก็สูบไม่ลง แต่ตอนที่ น้ำมันลดปั๊บเนี่ย สูบอยู่ประมาณ3 วัน ก็ทำให้ สามารถที่จะดูดน้ำออกไปแล้วเราก็เลยใช้ได้
ตอนนี้เราเตรียม
เราก็ร้องไปที่กทมก็ไม่เห็นมาดูมาอะไรนะแล้วก็ร้องไปที่สส ดร.สรรเสริญสมราภาแล้วตอนนี้สุดท้ายนี่ลุงร้องไปที่ คุณ สฤษดิ์เดชอะไรชุติมันเนี่ยเป็นสก.ก็คาดว่าไม่รู้หวังว่าเขาจะมาดูให้ เพื่อจะได้ ลอกให้ใบไม้ให้เรานิดหน่อย